สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชุดสนับสนุนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 นะครับ ผมก็เป็นชุดสนับสนุนของ จก.เรานั่นเองนะครับ ผมก็การทำงานของเขานะครับ ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะทุกคน เป็นการรบแบบในเมือง หรือว่าเป็นการควบคุมพื้นที่นะครับ ควบคุมพื้นที่ในเขตชานเมืองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นะครับ อย่างเช่นที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดในเมืองนะครับ ก็อย่างเช่นคาร์บอมบ์ มอเตอร์ไซค์บอมบ์นะครับ และก็ไอ้ระเบิดเขวี้ยงนะครับ ระเบิดเขวี้ยง เขวี้ยงใส่ฐาน และก็จำพวกใส่ในถังขยะนะครับ เป็นแสวงเครื่องใส่ในถังขยะนะครับ ก็น้องๆนะครับที่เป็นชุดสนับสนุนของหน่วยนะครับ ผมก็ออกไปทำงานลาดตระเวนนะครับ ควบคุมพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นะครับ และก็เป็นการป้องปรามนะครับ ก็เป็นการป้องปรามนะครับ เป็นการป้องปรามวัยรุ่นในพื้นที่ด้วยนะครับ ห่วงนี้นะครับ ในห่วงที่ว่าละศีลอดนะครับ ห่วงเดือนรอมฎอนนะครับ ห่วงปอซอนะครับ ผมก็จะมีเด็กวัยรุ่นนะครับ เอาดินประสิวอะไรต่างๆมาประกอบนะครับ มาประกอบเป็นประทัดยักษ์อะไรต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ บางคนแต่ละปีนะครับ ก็เกิดแขนขาด มือขาด นิ้วขาดนะครับ เนื่องจากเล่นของจำพวกนี้นะครับ ก็ชุดสนับสนุนนะครับ ก็เข้าไปควบคุมพื้นที่ และก็เป็นการป้องปรามไม่ให้วัยรุ่นนะครับ และก็พ่อค้าแม่ขายในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเอาลูกประทัด เอาดินที่ต้องห้ามนะครับ เอามาขายในพื้นที่นะครับ ผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังมีนะครับ ยังมีในพื้นที่นะครับ ผมก็ฝากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ฝากดูแลนะครับ ดูแลลูกหลานของท่านนะครับ อย่าให้ไปเล่นนะครับ อย่าให้ไปเล่นจำพวกลูกบอล จำพวกไอ้ดินประสิวต้องห้ามแบบนี้เด็ดขาดนะครับ คือมันอันตรายนะครับ อันตราย วันนี้นะครับ หลังจากที่ว่าทำงานกันไปแล้วนะครับ ผมก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ของชุดสนับสนุนนะครับ ผมวันนี้พี่จ๋าก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ น้องๆพี่ๆก็จัดอาหารพิเศษกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็หน้าตาน่ากินมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็ชุดนี้ก็เป็นชุดสนับสนุน ยังไม่เคยถ่ายให้กับทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ผมไป เดี๋ยวลุยกันเลย นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกันว่าเขาทำอะไรกินกัน น้อง ถุงนั้นทำอะไร ถุงนั้น ไล่แมลงวัน <laughs> โอ้ มีถุงไล่แมลงวันด้วยนะครับ นี่มีน้องๆมาคอยจะกินด้วยนะครับ หิวสงสัย นะครับ ก็ใน จก. ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ น้องๆ สี่ขานะครับผม ก็มาดูกันทุกคน นี่เขาทำน่าทานมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ็นไก่นะครับ เอ็นไก่แล้วก็น่องไก่นะครับ เอ็นไก่น่องไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแต่ละสูตรนะครับผม มีครบหมดเลยนะครับ มีทั้งน้ำส้ม มีทั้งถั่วตอย ถั่วบดนะครับ น้ำตาลนะครับผม แล้วก็ผักนะครับ ผักก็เป็นผักชี ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็จำพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับหัวหน้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ มีหมดครับ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ คนไม่โบราณนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวโบราณใช่ไหม <laughs> นี่เพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมเองก็เป็นหัวหน้าชุดอยู่นะครับ ผมก็นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ น้ำข้นเย็นตาโฟนะครับ ดูพี่ๆ เขาทำน่าทานมากเลยนะครับทุกคน มีทั้งไก่ มีทั้งหมูนะครับ ที่กำลังพลที่เป็นมุสลิมก็กินไก่ไป กำลังพลที่เป็นไทยพุทธนะครับ ก็กินหมูนะครับ เราเลือกที่จะทำตอนเย็นนะครับ เพื่อให้พี่น้องกำลังพลมุสลิมของเราได้กินด้วยนะครับ เพราะว่าห่วงนี้นะครับเป็นห่วงเปิดบวชนะครับ ผมก็กลางวันนะครับ พี่น้องของเราคือยังไม่ได้กินอะไรนะครับ คือละศีลอดไปนะครับ แล้วก็มาเปิดบวชช่วงตอน 6 โมงนะครับ 6 โมง 6 โมงกว่าๆ นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกทำนะครับ เลือกทำตอนเย็นนะครับ เพื่อให้กำลังพลพี่น้องมุสลิมของเราได้กินด้วยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวพี่จ๋าพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็จัดเรียงตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับผม มีน้ำซุปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูน้ำซุปนะครับ อู้ น้ำซุปหอมมากนะครับ หอม โอ้ หอมมากเลยนะครับผม โอ้ ใส่อะไรไปบ้าง ใส่กระดูกไก่ กระดูกหมู ใส่ด้วยใช่ไหม
ใส่ไก่ครับ
อ๋อ
มีมุสลิมด้วย
อ๋อ ใส่ไข่
ครับ มีมุสลิมด้วยก็
โอ้ มีมุสลิมคือต้องใส่ไก่นะ แล้วก็ใส่มะระ ใส่ฟัก จำพวกนี้ใช่ไหม โอ้ ดูทุกคน ไอ้น้ำซุปของเขานะครับ เข้มข้นมากนะครับผม โอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับ อยากจะราดไปสักจานหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ไปดูฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นก็หาเห็บหาเหาให้น้องหมานะครับผม เราก็มาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ ก็น้องๆ กำลังเตรียมจัดตั้งไว้ให้นะครับผม ก็เราเน้นนะครับ เราอยู่ด้วยกันนะครับ เน้นพี่น้องกำลังพลมุสลิมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้กินด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้กินด้วยกันนะครับ คือเราอยู่ด้วยกันนะครับ จะได้ไม่เกิดการเหลื่อมล้ำ เลือกที่มักรักที่ชังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราทำอะไรกินนะครับ พี่น้องกำลังพลมุสลิมต้องได้กินด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกำลังพล ส่วนหนึ่งเป็นกำลังพลคนหนึ่งของกองทัพบกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องได้กินทุกคนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุกคน อันนี้ก็มีกุ้งนะครับ มีกุ้ง กุ้งนี่เหลือจากใส่ในถ้วยแล้วก็ยังเหลือมีให้เติมนะครับ มีให้เติมนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูใช่ไหมน้อง ถามอิสลามแล้วผม <laughs> เป็นหมูนะครับ เป็นหมู อันนี้เป็นหมู นี่เป็นกุ้งนะครับ อันนี้ไก่หรือหมูน้อง อันนี้ไก่ อันนี้ไก่นะครับผม ไก่ แต่คือน้องๆ มุสลิมก็เลือกกินได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกกินไก่ กินหมู <laughs> กินกุ้งนะครับ เลือกกินได้หมดนะครับ มีไข่ด้วยนะครับทุกคน มีไข่นะครับ มีเกี๊ยวนะครับ มีเกี๊ยวด้วยนะครับผม นะครับ มีไข่ มีเกี๊ยวนะครับ โอ้ แน่นอนนะครับ หัวหน้าชุดเขาจัดดีนะครับ จัดดีนะครับ การกินนะครับ อาหารการกินก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ นะครับ มาเจอกับข้าวอร่อยๆ นี่หายเหนื่อยเลยนะครับ ทุกคน หายเหนื่อยเลยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแต่ละคนนะครับ หลายคนเลยนะครับ ก็เคยผ่านความเหนื่อยมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้กินอาหารอร่อยๆ นะครับ มาเหนื่อยแค่ไหน กินอาหารอร่อยๆ นะครับ นั่งพักแป๊บเดียวนะครับ เราก็หายเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วก็มันมีความสบายใจนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ทหารก็เช่นกันนะครับ ผมก็ทำงานมาแบบเหนื่อยๆ นะครับ ทำงานมาแบบเหนื่อยๆ ก็มาเจออาหารกับข้าวอร่อยๆ นะครับผม เราก็หายเหนื่อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ขวัญและกำลังใจนะครับ ที่สำคัญขวัญและกำลังใจที่เรามีให้กันนะครับ ที่อยู่ในหน่วยนะครับ เราอยู่กันด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เป็นพี่เป็นน้องรู้รักสามัคคีกันนะครับ อยู่ด้วยกันก็ปรับมุกปรับทุกข์ผูกมิตรกันได้หมดทุกคนนะครับผม นี่เราเป็นนักรบตัวจริงนะครับ ก็เวลานี้นะครับ เราก็เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ และก็น้องๆ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราก็ต้องจัดให้กินกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่อีกนะครับผม นะครับ ผมต้องบอกว่าชุดปฏิบัติการ ชุดสนับสนุนนี้คือมันทำงานในเขตชานเมืองนะครับ มันจะเสี่ยงกว่าเดินป่าในกองร้อยนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวไปดูในโรงครัวนะครับ ทุกคน ไปดูในโรงครัว โรงครัวเขาก็โอเค สะอาดอยู่นะครับผม โรงครัวสะอาดมากนะครับ ไปดูนะครับผม อันนี้ทำอะไรน้อง
ลวกเส้น
ลวกเส้นนะครับ ลวกเส้น <laughs> ลวกเส้น ลวกเส้นนะครับผม นี่นะครับ พ่อครัวนะครับ ทำกับข้าวกินอร่อยนะครับ ทำกับข้าวกินอร่อย วันก่อนผัดเผ็ดให้ผมกินนะครับ อร่อยมากนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นเส้นนะครับ มีทั้งเส้นใหญ่ เส้นเหลือง เส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นกลางนะครับผม มีหมด ผักอะไรต่างๆ นะครับ เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ลวกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจานน้ำซุปนะครับ ก็โรงครัวของเขานะครับ ดูดีนะครับ โรงครัวของเขาดูดี สะอาดสะอ้านนะครับผม สะอาดสะอ้าน แล้วก็ดูโล่งกว้างนะครับ ไม่อับทึบนะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขามีอะไรกินบ้างนะครับ ผมก็มีน้ำอัดลมนะครับ มีน้ำอัดลม มีขนมปี๊บนะครับผม มีน้ำอัดลม มีขนมปี๊บ มีก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ น้ำข้นนะครับผม แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับ สำหรับนักรบชุดดำของเรานะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ผมก็ฝากแนวหลังนะครับ ฝากแนวหลังทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมก็พี่จ๋าบอกแล้วว่าพี่จ๋าไม่ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปจากพื้นที่สามจังหวัดนะครับ พี่จ๋าก็มาอยู่ในหน่วยเฉพาะกิจนะครับ ผมก็มาอยู่มาช่วยงานนะครับ ช่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ที่อยู่ในหน่วยเฉพาะกิจนะครับ ผม นะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน พี่จ๋าทำงานเกี่ยวกับทางด้านประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ผมก็แยกย่อยออกไปอีกเยอะนะครับ พี่จ๋าก็ไม่ขอพูดดีกว่านะครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นความลับทางราชการนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ทุกคนก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ สำหรับนักรบของเรานะครับ ผมเมื่อได้กินอาหารได้กินกับข้าวอร่อยๆ นะครับ ก็หน้าตาก็จะแจ่มใสหน่อยนะครับ ผม คนนี้บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ปิเหล็ง
ปิเหล็ง คนนี้ปิเหล็ง คนนี้บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่สุไหงปาดีครับ
สุไหงปาดี คนนี้อะ
พัทลุงครับ
พัทลุง คนนู้น
พัทลุงครับ
พัทลุง <laughs> โอ้โห นะครับ ดูครับทุกคน แต่ละคนนี่คือมาจากต่างพื้นที่ ต่างอำเภอ ต่างจังหวัดนะครับ มาจากร้อยพ่อพันแม่นะครับ แต่เรามาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ร่วมกันนะครับ เราก็อยู่กันได้อย่างสันตินะครับ ก็อย่างเช่นกับเหมือนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ ผมก็หวังว่าอยากให้สงบสุขเร็ววันนะครับ ผมก็พี่น้องไทยพุทธ พี่น้องมุสลิมนะครับ ผมก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ เราอยู่ด้วยกันมาช้านานนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าไปฟังกลุ่มกระบวนการนะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าไปฟังกลุ่มกระบวนการที่ว่าปลุกปั่นคิดแบ่งแยกดินแดนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่จ๋าเขาพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวมารอชมน้องๆ กินกับข้าวกันดีกว่านะครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า นะครับผม ที่นี่เขาใส่เสื้อแพ็กทีมนะครับ ทุกคน ที่นี่ใส่เสื้อแพ็กทีมนะครับ ผมก็ใส่เสื้อเหมือนๆ กันนะครับ เวลาถ่ายรูปมันจะได้ออกมาสวยนะครับ ผม ถามว่าน้องๆ มีชุดดำไหม มีนะครับ ก็เป็นนักรบชุดดำทุกคนนะครับ แต่ว่ามีเสื้อแพ็กทีมนะครับ มีเสื้อแต่ละวันแต่ละวันที่เขาใส่นะครับ ผม มันก็เลยออกมาดูดีนะครับ ออกมาดูดีนะครับ รั้วของชาตินะครับ ผมก็ฝากทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผม ก็พามาชมบรรยากาศ อบอุ่นกันนะครับ ผมพามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ น่ากินนะครับ น่ากินมาก น่ากินมากนะครับ น้ำซุปก็ หอมมากเลยนะครับ หอมมากเลย นะครับ น้ำซุปก็น่ากินนะครับผม
เอาไก่ เอาถาดนุ้ย ไก่เอาไว้ก่อนได้ ใครรับอะไร ไอ้นี่ของอิสลามแต่ละ เอาแต่ละนั่ง นั่ง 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 โอ้ย ก่อน ไอ้นี่
นะครับ ก็ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ก็มีทั้งกำลังพลไทยพุทธ กำลังพลมุสลิมนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ เราเป็นทหารนะครับ เราจะไม่แบ่งแยกนะครับ เราจะกินด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่ามีหมูบ้าง มีไก่บ้างนะครับ พี่น้องกำลังพลมุสลิมก็กินไก่นะครับ คน กำลังพลไทยพุทธนะครับ ก็กินหมูนะครับ เราก็จะไม่แบ่งกันนะครับ ไม่แบ่งกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับผม
ตั้งถ้วยทองนั้น วิ่ง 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 อย่าเดิน
นี่นะครับ ก็ความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีของพี่ๆน้องๆเรานะครับ วันนี้ก็ได้กินอาหารอร่อยๆนะครับ หลังจากที่ว่ากลับจากไปปฏิบัติหน้าที่กันนะครับ ออกไปทำงานแต่ละครั้งนะครับ เราไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราจะได้มีโอกาสได้กลับมาไหมนะครับ แต่เมื่อเรากลับมาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ เราจะทำอะไรให้เราที่อยู่ด้วยกันได้ประทับใจกันบ้างนะครับ ผมก็ การกินนะครับ การกินก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ การกินเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ว่า พวกเราทำกันได้นะครับ
นะครับ ก็เป็น นโยบายนะครับของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนะ ทหารพรานที่ 46 นะ ผู้การตีนะ คือนโยบาย จัดอาหารพิเศษนะ ให้กับกำลังพลนะ ในส่วนของกองร้อยนะ แล้วก็ชุดปฏิบัติการนะ ทุกชุดนะ ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ ปกติเราจะทำก๋วยเตี๋ยวมื้อเที่ยงนะ แต่ด้วยกำลังพลอิสลามด้วย เราก็ได้เปิด ปซ. ได้เก็บไว้เปิด ปซ. หลังจากละหมาดเสร็จ มาเอานะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และเป็นขวัญกำลังใจนะของกำลังพลเรา ทุกคนนะครับ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ทุกๆเดือนนะ ซึ่ง บางครั้งก็เป็นข้าวมันไก่บ้าง บางครั้งก็เป็นเนื้อกระทะนะ เนื้อย่างนะ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะ ตกลงปลงใจกันแล้วใช่ไหมว่าเอาก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำให้พวกเราได้กินกันนะ เดี๋ยวพอกินเสร็จก็ช่วยกันเก็บ ช่วยกันกวาดนะ แล้วก็ออกทำงานตามปกติ แล้วก็ สำหรับ อย่างอื่นนะ ถ้าใครจะเสนอแนะ หรือว่าจะใส่ไอ้นู่นเพิ่มไอ้นี่เพิ่มนะ ก็บอกได้เวลาจะทำในครั้งต่อไปนะ ก็จะได้ ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ดีขึ้นเรื่อยๆ เอาพี่หญิง เดี๋ยว สำหรับงานคืนนี้ก็เหมือนเดิม ชุดที่ออกก็คือเป็นชุดของพี่หนึ่งเนี่ยของจ่าหนึ่งนะก็ ปกติ อันนี้ ปกติไข่มันจะลูกมันจะกลมนะแต่ตอนนี้ทำไมมันเหลือซีกหนึ่ง นะเพราะว่า ผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งนะก็ใช้งบประมาณนะตามที่หน่วยให้มาบ้างเรามีเงินเหลือนะจากค่าประกอบเลี้ยงนะเราก็มาเพิ่มเติมนะให้ได้กินดีกันนะกินดีอยู่ดีนะให้มีความสุขได้มีกำลังใจทำงาน กันต่อไปนะทำงานเหนื่อยกันดีและอดหลับอดนอนพอเรื่องการอาหารการกินก็ได้กินนะแบบเต็มที่นะครับเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็เชิญรับประทานนะน้ำซุปถ้าไม่ร้อนเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กแล้วก็อันนี้ขนมปังปิ๊บ อันนี้ถ้าใครไม่พอก็ เพิ่มนะข้างในนะเส้นไม่พอก็ไปลวกได้เลยนะเอาโอเคเดี๋ยวขอภาพกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่กดหัวใจ
เอาหมุนเอาเร็ว นี่กุ้ง
ขวดมานี่ก็ได้
ทะเล
ล้ม
เอา
เอาขวดมา
กดไลค์กดไลค์
นะครับหนึ่งสองสาม
เอายกแก้วยกแก้ว
นะครับ ครับหนึ่งสองสาม รูปอีกรูป
บอกว่าพี่จะรวย
โอเคครับ นะถ้าใครไม่ได้ก็จะมีเสริมอยู่นะ เหลือเฟือนะเหลือเฟือ นะที่หมู่หนิงเนี่ยเสริมมาเลย โอเคก็รับประทานตามสบาย ขอบคุณครับ หมวดสนไปไหนนะหมวดสน เดิน ไปไหนนะ
มันต้องใส่กระเทียมเจียวเยอะ
โอ้ สุดยอดผู้หมู่ ได้กินกับข้าวอร่อยอร่อย
จาดีอ่ะจาดี
ขวัญและกำลังใจขวัญและกำลังใจ
ถูกใจจังแม่
เอากินกุ้งบ่อย
อุตส่าห์ผ่าไส้มันออกเลย
อ้าวคน
นะครับก็เห็นน้องๆได้กินของอร่อยๆกันนะครับผมก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมมีความสุขไปด้วยนะครับรู้สึกว่าปลื้มอกปลื้มใจนะครับเห็นน้องๆได้กินของอร่อยๆกันนะครับผมก็เป็นกำลังหลักของชาติบ้านเมืองนะครับพวกเราฐานพรานที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดนะครับผมก็มาทำงานตรงนี้นะครับเหมือนกับที่พี่จ๋าเคยบอกนะครับว่า แต่ละคนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีใครบังคับมานะครับ พวกเราอาสาสมัครกันมาด้วยใจนะครับ เพื่อมาดูแลปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลบ้านเมืองเพื่อให้เกิดความสงบสุขนะครับผม นะครับ แต่ละคนนี่คือมาด้วยใจนะครับ ไม่มีใครบังคับมานะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากคือมักจะมีความสุขนะครับ ส่วนมากมีความสุขนะครับ สิ่งไหนที่ว่าเราอาสาสมัครมาด้วยใจนะครับ ไม่ว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนมากมักจะมีความสุขนะครับ มักจะมีความสุขนะครับผม ก็เดี๋ยวน้องๆ นะครับ กินเสร็จก็เดี๋ยวต้องออกไปบัตรหน้าที่กันต่อนะครับ ออกไปบัตรหน้าที่กันต่อนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับผม นู่นแหละตอนเช้าอีกทีนึงถึงจะกลับนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ด้วยนะครับ ในการไปบัตรหน้าที่นะครับผม ผมก็ดูน้องๆ อยู่ทุกวันนะครับ อยู่ติดกันนะครับ อยู่ติดกัน ดูน้องๆ อยู่ทุกวันนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็รู้จักก็สนิทกันหลายคนแล้วนะครับผม ก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็อัธยาศัยดีนะครับ เราเป็นทหารนะครับ เป็นทหารด้วยกันนะครับ เจอกันก็ทำความเคารพ สวัสดีกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ อัธยาศัยดีนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจะสนิทกันเร็ว สนิทกันง่ายนะครับ เป็นทหารนะครับ จะไม่แบ่งนะครับ จะไม่แบ่งว่าเป็นคนจังหวัดไหนจังหวัดไหน เป็นภาคไหนนะครับ จะไม่แบ่ง ไม่ว่ามาจากเหนือ จากอีสาน จากกลาง จากใต้นะครับ หรือว่าใต้สุดนะครับ เรามาอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะเราเป็นคนไทยนะครับ เราเป็นคนไทยนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆ นะครับ เราก็เป็นพี่น้องคนไทยนะครับ สายเลือดคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เราอาสาสมัครกันมาด้วยใจนะครับ เพื่อมาปกป้องชาติบ้านเมืองนะครับ ตามที่บรรพบุรุษของเรานะครับ ได้สละตั้งไว้นะครับ ตามที่บรรพบุรุษของเรานะครับ ได้ยอมสูญเสียนะครับ เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้นะครับ เพื่อให้เป็นไทยยันถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาถึงมือเราแล้วนะครับ เราก็ต้องปกป้องให้เต็มที่นะครับ เราก็ต้องปกป้องให้เต็มที่นะครับ ถึงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามแต่นะครับ เราก็ยินดี เราก็ยอมนะครับ เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนของเราที่อยู่ข้างหลังนะครับผม นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้สบายใจได้เลยนะครับ พวกเราที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ พวกเราแลกได้แม้กระทั่งชีวิตนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เพื่อคนไทยของเราทุกคนนะครับ ถ้าไม่เสียสละนะครับ ชัยชนะจะไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องมีคนเสียสละนะครับ ที่มาอยู่ชายแดนตรงนี้นะครับ มากันด้วยใจทั้งนั้นนะครับ เอาน้อง เอาเลย กินเลย กินเลย นี่กรอบไปทางนี้หมด ไอ้นั่นแต่เดี๋ยวแมงวันลง เป็นไงน้องเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย โอ้
เรากินเพื่ออยู่ครับเรากินเพื่ออยู่
ยัง เรากินเพื่ออยู่เรากินเพื่อให้มีแรงต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามต่อไปนะครับเรากินเพื่ออยู่นะครับอร่อยนะ
อร่อยมากครับ
โอ้แจ่มเลย
วางน้ำแข็งเนี่ยวะ
บัวก็น่าเก่งกันเดี๋ยวนี้น้ำมันร้อน
อันนี้ปรุงให้เกม ไม่ต้องเดี๋ยวเขาเอานะ
พูดมือเอาได้
ในการแต่ง
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้เยี่ยมเลย
เลย
ฟ้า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 
เด็ดมากครับสุดเด็ด
ฟ้า
ฝา
ขอบคุณคนที่ทำให้ครับ ขอบคุณครับเวรเลี้ยง
เป็นไงอร่อยไหมน้องอร่อยไหม
อร่อยครับเมื่อกี้
โอ้ไข่สองลูกเลย โอ้พิเศษพิเศษ หรือว่าสองขวา
สองขวา
สองขวา อ่ะก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมก็พามาดูความสุขนะครับพาทุกคนมาชมความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่น้องนักรบของเราในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็แต่ละคนนะครับแนวหลังก็ได้เห็นภาพนักรบของพวกเรานะครับผมแนวหน้าของพวกเรานะครับอยู่กินกันยังไงนะครับผมการที่ได้กินของอร่อยๆนะครับซึ่งเป็นฝันและกำลังใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม การกินนะครับการกินท้องอิ่มนี่นะครับก็เป็นฝันและกำลังใจให้กับกำลังพลนะครับกำลังพลน้องๆทหารของเรานะครับเพื่อที่จะได้มีแรงในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่จ๋าก็พามาดูความสุขเล็กๆน้อยๆของน้องๆนะครับผมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมรอลุ้นรอชมกันต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าคลิปต่อไปจ๋าจะทำคลิปอะไรให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ